อยากลืมแต่ลืมไม่ได้ต้องทำยังไงนะครับ คำถามนี้เกิดจากสภาวะของบุคคลที่เจอกับเรื่องร้ายๆ ที่เจอกับเรื่องไม่ดี หรือที่เจอกับข้อมูลบางอย่างที่เขาไม่ต้องการจะจดจำนะครับ ทีนี้ การลืมเนี่ยจริงๆแล้วสมองเราเนี่ย ถ้าเราไม่รู้ว่าสมองเราทำงานยังไงเนี่ยเราก็จะไม่เข้าใจและจะไม่สามารถสั่งการให้เราเองนั้นหรือสมองนั้น สามารถที่จะจดจำหรือลืมได้นะครับ วันนี้คำถามนี้น่าจะเป็น สิ่งที่ใครหลายๆคนกำลังสงสัยหรือคุณอาจจะเคยสงสัยมาสักครั้งหนึ่งในชีวิตของคุณว่า เออฉันอยากลืมเรื่องนี้จังเลยทำไมฉันลืมไม่ได้สักทีนะครับจนอยู่ๆวันหนึ่งไอ้สิ่งที่อยากลืมตรงนั้นน่ะ คุณก็ลืมไปเอ๊ะ เอาแล้วมันเกิดขึ้นได้ยังไงกระบวนการตรงนี้ มันทำอย่างนี้ได้ยังไงแล้วเราจะสามารถ นำมันมาใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันหรือชีวิตของเราได้ยังไง หรือเราจะสามารถทำมันซ้ำได้ยังไงเพื่อจะทำให้ชีวิตของเราเนี้ย มีการเติบโตหรือมีการสามารถที่จะผ่านปัญหาหรือเรื่องราวที่ไม่ดีอะไรหลายๆอย่างไปได้นะครับ ฉะนั้นวันนี้นี่คือ topic ที่เราจะคุยกันก็คือว่าอยากลืม แต่ลืมไม่ได้แล้วต้องทำยังไง ประเด็นของหัวข้อนี้วันนี้ในคลิปนี้ผมจะขอพูดเป็นสองรูปแบบหัวข้อแรกก็คือ สามารถนำไปใช้กับชีวิตประจำวันนำไปใช้กับเรื่องราวของคุณทั่วๆไปที่คุณจะสามารถนำมันไปใช้ได้กับทุกๆเรื่องเลยนะครับแล้วอีก part หนึ่งก็คือ ผมจะเจาะลึกให้กับการที่นำส่วนนี้ไปใช้ในเรื่องของการแก้ปัญหาการเป็นเทรดเดอร์โอเคอย่างแรกคืออยากลืมแต่ลืมไม่ได้ คุณต้องเข้าใจก่อนว่า สมองเราอ่ะถูกสร้างมาให้มันลืมได้หรือเปล่า เอ๊ะหรือมันไม่ได้ลืมจริงๆนะครับถ้าคุณไม่เข้าใจสมองตรงนี้ คุณก็จะไม่สามารถนำมันไปใช้ประโยชน์ได้ ทีนี้ในคลิปนี้นะครับเรื่องของการลืมเนี่ยจะเป็นสิ่งที่ผมได้มีโอกาสได้นำมันมาใช้กับตัวเองได้ศึกษาเรื่องราวมาและนำมันมาใช้ประโยชน์กับตัวเอง คนที่เป็นผู้เชี่ยวชาญจริงๆด้านจิตวิทยาหรือด้านสมองเนี่ยถ้าผมพูดในตรงส่วนไหนผิดก็ต้องขออภัยไว้ณคลิปนี้ด้วยแต่ผมจะขอพูดถึงกับสิ่งที่ผมได้ถูกนำมันมาใช้เป็นประโยชน์กับตัวเองแล้วกันนะครับและเป็นพอที่จะเป็นภาษาที่คนทั่วไปจะสามารถเข้าถึงได้ง่ายๆจากคลิปนี้แล้วกันนะครับอย่างแรกเราต้องรู้ก่อนว่าสมองเราทำงานยังไงนะครับ โดยสมองเนี่ยหรือภาษาอังกฤษจะเรียกว่า neuroscience ก็คือวิทยาศาสตร์สมองเนี่ยนะครับ ถ้าผมไปเจาะลึกหลายๆเรื่องที่เกี่ยวกับสมองอ่ะผมคิดว่าในคลิปนี้คงอาจจะไม่พอนะครับเพราะหลายๆคนหรือว่านักวิทยาศาสตร์เนี่ยทำการวิจัยกันเป็นหลักเดือนหลักปีเลยกว่าจะเข้าใจแต่ละเรื่องแต่ละส่วนนะครับแต่ในคลิปนี้ผมจะขอย่อมาแบบที่ทุกคนสามารถเข้าใจและนำไปใช้มันได้เลยโอเคไหมอย่างแรกคือคุณต้องรู้ก่อนว่าสมองของเราเนี่ย มันมีส่วนที่เป็น ความจำนะครับปัญหาก็คือว่า เราเนี่ยอยากจะลืมอะไรบางอย่างแต่เรากลับลืมมันไม่ได้ คือยิ่งอยากลืมมันยิ่งจำได้โอเคไหมถ้าผมพูดง่ายๆนะครับ พูดง่ายๆคือ เราอยากที่จะลบอะไรออกไปจากสมองเราเนี่ยมันไม่ได้ง่ายเหมือนเราไปกดปุ่ม delete ในคอมพิวเตอร์แล้วเรากด delete มันทิ้งไปแบบนั้นมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะครับสิ่งที่จะอธิบายเอาง่ายที่สุดเลยก็คือ ถ้าคุณอยากจะลืมจริงๆเนี่ย คุณต้องสร้างสิ่งบางอย่างขึ้นมาทดแทนมัน อ่ะผมจะอธิบายง่ายๆแล้วกันนะครับเอาแบบที่คน ประชาชนอย่างเราสามัญชนอย่างเราเข้าใจแล้วเอาไปใช้ประโยชน์ได้ก็คือว่าการทำงานของสมองเนี่ยเรารู้แล้วว่ามันมีรูปแบบของการทำงานแบบประมวลผล ส่วนที่เป็น memory ความจำ ส่วนที่เป็นอารมณ์แล้วก็จะมีส่วนอีกต่างๆอีกมากมายนะครับแต่วันนี้ผมจะขอเอาประเด็นของการประมวลผลและ memory ละกันเพราะ topic ของเราคืออยากลืมแต่ลืมไม่ได้ต้องทำยังไงนะครับ ถ้าใครดูถ้าใครดูการ์ตูนเนี่ยจะมีเรื่อง Inside Out อันนี้ผมแนะนำเลยมีภาคหนึ่งและภาคสองอ่ะผม ผมแนะนำว่าคุณจะเข้าใจการทำงานของระบบสมองคุณได้มากแล้วพอคุณเข้าใจระบบการทำงานของสมองคุณเนี่ยคุณก็จะสามารถที่จะนำส่วนเหล่านั้นอ่ะมาใช้ประโยชน์ในการฝึกในการเรียนรู้ในการทำงานอะไรบางอย่าง สมมุติว่าคุณมีเป้าหมายในการทำอะไรบางอย่างคุณก็มาแยกเลยว่า process นั้นอาจจะต้องมีอะไรบ้างนะครับ เอ้ยการเรียนรู้การฝึกฝนการควบคุมอารมณ์การวางแผนอะไรต่างๆอย่างเงี้ยก็จะทำให้คนเราประสบความสำเร็จในสิ่งสิ่งนั้นใช่ไหมทีนี้ถ้าเราไม่เข้าใจอ่ะถ้าเราไม่เข้าใจสมองหรือวิธีทางการทำงานของมันอ่ะเราก็จะไม่รู้เลยว่าเอ๊ะแล้วเราต้องทำอะไรแบบไหน control ยังไงหรือ ทำไปคิดไปเก็บข้อมูลไป แบบนี้ก็จะใช้เวลานานแต่ถ้าเราเข้าใจเรามีข้อมูลตรงนี้ มันจะเป็นทางลัดให้เราสามารถที่จะเรียนรู้อะไรได้รวดเร็วมากยิ่งขึ้นนะครับ ทีนี้กลับมาในเรื่องของอยากลืม แต่ลืมไม่ได้ต้องทำยังไง เราไปในสมองที่เป็นส่วนของ memory แล้วกันกับสมองประมวลผลนะครับ สมองเราอ่ะตัวมีตัวควบคุมอยู่ตัวหนึ่งที่เรียกว่าอะมิกดาลานะครับก็ จากที่ผมเคยศึกษามาโอเคผมอาจจะจำไม่ได้ว่าหน้าที่เขาทำมาคืออะไรแต่ไอ้เจ้าอะมิกดาลาตัวนี้นี่แหละที่จะทำให้คุณอ่ะทำทุกอย่างเพื่อเอาชีวิตรอดนะครับถ้าเราย้อนกลับไปในสมัยที่แบบเป็นคนป่าเลยเป็นคนป่ายังไม่มีเทคโนโลยีไม่มีอะไรเลยหน้าที่ของคุณก็แค่หาอาหาร กินนอนนะครับแล้วก็ขยายเผ่าพันธุ์เอาชีวิตรอดจากสัตว์จาก สิ่งอันตรายต่างๆนี่แหละ สมองจะมีหน้าที่ของมันก็คือว่าจำว่าอะไรปลอดภัย แล้วจำว่าอะไรอันตรายมนุษย์ก็เริ่มเรียนรู้นะครับว่าโอเคฉันจำอันนี้ได้นะ อันนี้ปลอดภัยนะอันนี้กินได้นะอันนี้กินไม่ได้นะ อันสัตว์ตัวนี้มีอันตรายต่อเรานะสัตว์ตัวนี้ปลอดภัยกับเรานะ เราพักอาศัยที่ไหนถึงจะมีร่างกายที่ อยู่ดีอบอุ่นดีอะไรแบบนี้อะไรบ้างที่ทำให้ร่างกายเราแข็งแรง อะไรแบบนี้นะครับฉะนั้น สมองส่วนความจำนี่แหละก็เป็นส่วนสำคัญที่ทำให้เราเป็นคนจนถึงทุกวันนี้ ประเด็นของมันก็คือว่าพอสมองมันมีหน้าที่ในการจำแล้วอะ มันจะลืมยาก ต่อให้เราอยากจะลืมแค่ไหน นะครับ มันไม่ง่ายเหมือนเรากด delete หรือกดลบ ทีเดียวแล้วหายไปเลยนะครับ แต่มันก็มีข้อดีไงว่าเฮ้ยวันหนึ่งอะ วันหนึ่งอะเราอาจจะ นำข้อมูลตรงนั้นดึงมันขึ้นมาใช้ แต่โอเค มันก็จะมีการประมวลผล หรือมันจะมีรูปแบบการที่เราจะดึงมันขึ้นมาใช้อย่างเงี้ยไม่เหมือนกันนะครับ กลับมาใน topic ของเราหัวข้อนี้ก็คือว่าอยากลืมแต่ลืมไม่ได้ต้องทำยังไง อย่างแรกคุณต้องรู้ก่อนว่า เวลาที่คุณ memory สิ่งใหม่ๆเข้ามาในสมอง จดจำอะไรเข้ามาไปเจอสิ่งใหม่ๆ แล้วคุณจดจำ สมองเราจะมีส่วนหนึ่งที่เรียกว่าตัวของ synapse synapse เนี่ยถ้า นักวิทยาศาสตร์เนี่ยอธิบายไว้เนี่ยคุณสามารถไปดูข้อมูลเพิ่มเติมใน YouTube หรือใน Google ก็ได้ แต่สิ่งที่ผมเข้าใจและที่ถูกนำมาใช้ก็คือตัว synapse เองอ่ะก็คือทำหน้าที่เป็นตัวคล้ายๆกับเครือข่ายประสาทของคุณ เวลาที่คุณ จำในเรื่องของสิ่งใหม่ๆเข้ามา มันก็จะถูกเหมือนคุณค่อยๆหยอดกระปุกไปในเรื่องนั้นในเรื่องนั้น ในเรื่องนั้น ยิ่งคุณทำบ่อยๆทำเยอะๆ มันก็จะยิ่งชัดเจนขึ้นใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ ทีนี้ประเด็นของ การลืมเนี่ยสมมุติว่า คุณเจอเรื่องเจ็บปวดมาแล้วกัน คุณเจอเรื่องเจ็บปวดที่คุณต้องโฟกัสอยู่กับมันโฟกัสอันตรายหรือคุณได้รับผลอะไรบางอย่างมาที่สิ่งนั้นอ่ะมันทำให้คุณเสียใจหรือรู้สึกไม่ดีเนี่ยแต่คุณอยากจะลืมมันอย่างเงี้ย ในขณะที่คุณกำลังเรียนรู้เรื่องราวเหล่านั้นเผชิญเรื่องราวเหล่านั้นเนี่ยสมองมันมีการไปโฟกัส ไปโฟกัสสิ่งสิ่งนั้นมันทำให้ตัวของ หน่วยความจำ memory หรือว่าไอสิ่งที่ผมเรียกว่า synapse เนี่ยมันถูกเขียนขึ้นเขียนขึ้นพอมันทับมากๆทำบ่อยๆมันก็เริ่มใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น ทีนี้มันใหญ่ขึ้นแล้วมันจะเป็นอะไรมันใหญ่ขึ้นแล้วมันจะทำให้คุณจำสิ่งสิ่งนั้นได้ชัดเจนขึ้นเห็นไหม แต่พอคุณผ่านเรื่องราวเหล่านั้นมาเรื่องไม่ดีมันหายไปละเรื่องไม่ดีมันกลับผ่านมาแล้วคุณสามารถแก้ไขปัญหาหรือว่า ระยะเวลามันผ่านมา ตัวสิ่งสิ่งนั้นน่ะตราบใดที่คุณยังคิดถึงมันอยู่อ่ะมันจะใหญ่ขึ้น มันจะโตขึ้นแล้วมันจะทำให้คุณจำสิ่งสิ่งนั้นน่ะได้อย่างชัดเจน ถ้าเทียบง่ายๆเทียบง่ายๆเหมือนอะไรเวลาแผนที่ แผนที่เราเห็นตึกรามบ้านช่อง เราเห็นสถานที่ต่างๆเนี่ยสมมติว่าตึกเนี่ยสูงเท่ากันหมดเลยพอตึกเหล่านั้นเนี่ยมันเท่ากันหมดเลยคุณก็จะไม่มีการสังเกตใช่ไหม เวลาที่คุณเจอเรื่องราวอะไรไม่ดีแล้วคุณใส่มันอ่ะคุณหยอดมันทุกวันคุณโฟกัสกับสิ่งสิ่งนั้นอ่ะมันเหมือนกับคุณไปสร้างตึกตึกหนึ่งอ่ะให้มีความเติบโตเติบโตขึ้นอย่างเด่นชัดเลยทีนี้เวลาที่คุณจะไปไหนเดินทางยังไงในแผนที่นั้นอ่ะ เวลาที่คุณหันกลับมาหรือคุณมองไปมองมาคุณก็จะเห็นตึกที่คุณสร้างขึ้นจากความจำไม่ว่าจะดีและไม่ดีที่คุณทำมันบ่อยๆจนมันเติบโตเงี้ยคุณจะเห็นมันอย่างชัดเจนนั่นแหละครับและตราบใดที่ ตึกนั้นอ่ะมันยังอยู่อย่างชัดเจนอ่ะคุณจะไม่มีทางที่จะลืมสิ่งสิ่งนั้นได้ ถ้าเกิดว่าความจำที่คุณรู้สึกว่าคุณอยากจำถ้าคุณสร้างตึกสิ่งนั้นโอเคมันจะจำได้เพราะคุณโฟกัสอยู่กับมันบ่อยๆแต่ถ้าคุณอยากลืมแล้วสิ่งสิ่งนั้นอ่ะตึกนั้นมันยังโตอยู่อ่ะตรงเนี้ยมันไม่สามารถทำให้คุณอ่ะลืมได้นะครับ เราจะทำยังไงให้สมองของเราเนี่ยในเมื่อเรารู้แล้วว่ามันไม่สามารถกด delete ลบลงไปแล้วทุกอย่างมันหายไปมันทำไม่ได้วิธีการที่วิทยาศาสตร์อธิบายออกมาง่ายๆก็ไม่ง่ายเนาะแต่สิ่งที่วิทยาศาสตร์อธิบายออกมาในเรื่องนี้เวลาที่คุณอยากที่จะอยากที่จะลืมอยากที่จะลืมอะไร คุณต้องสร้างสิ่งใหม่ๆเข้ามาทดแทนสิ่งสิ่งนั้น ก่อนนะครับสมมุติว่าสมองเราทำงาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยมี memory ร้อยเปอร์เซ็นต์ memory ร้อยเปอร์เซ็นต์ คุณใช้ชีวิตประจำวันหรือว่าคุณทำงานหรือคุณทำกิจกรรมหรืออะไรทุกอย่างอะสมอง คุณเก็บได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม ทีนี้ถ้าตึกนั้นอะมันใหญ่มากมันอาจจะอยู่ใน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของสมองคุณไปแล้วมันเลยลืมสิ่งสิ่งนั้นไม่ได้ทีนี้ ถ้าสมองคุณเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ อะกลับไปเรื่องของ การเอาตัวรอดจำได้ไหม กลับไปเรื่องของการเอาตัวรอด สมองอ่ะจะไม่ทำการให้คุณลืมมันง่ายๆหรอกสิ่งที่คุณจะต้องทำเพื่อให้คุณสามารถลืมสิ่งสิ่งนั้นได้อ่ะคุณจะต้องเอาสิ่งใหม่เข้ามาทดแทนหรือคุณจะต้องสร้างไอ้ตึกเตี้ยๆที่มันไม่ได้โดดเด่นอย่างเงี้ยให้มันขึ้นมาทดแทนขึ้นมาทดแทนขึ้นมาทดแทนจนมันเท่ากับตัวของตึกที่คุณอยากจะลืม พอมันเข้ามาแล้วอ่ะโอเคเขาเรียกว่าความสำคัญมันเริ่มจะเท่ากันกับตึกที่คุณสร้างขึ้นมาที่คุณอยากลืมนะคุณจะต้องสร้างสิ่งสิ่งใหม่ขึ้นมาให้มันเด่นกว่าตึกตึกเดิมให้มันสูงกว่าตึกตึกเดิมคุณจะได้อ๋อโอเคเขาเรียกว่าเบี่ยงความสนใจไปที่สิ่งสิ่งนั้นถ้าผมอธิบายง่ายๆอ่ะก็คือว่าสมองเนี่ยอะไรที่เราใช้บ่อยเนี่ย มันจะเป็นตึกสูง แล้วมันจะชัดเจนแล้วมันจะทำให้คุณจำได้ง่ายแต่ถ้าอะไรที่คุณไม่ค่อยได้ใช้บ่อยเนี่ย มันจะถูกลดระดับลงไปลดระดับลงไปลดระดับลงไปจนเหมือนกับตึกทั่วๆไปในแผนที่เห็นไหม อ่ะถ้าหลักการตรงนี้ที่ผมอธิบายเนี่ยผมคิดว่าทุกคนน่าจะมองเห็นภาพได้ชัดเจนอ๋อ ฉันก็แค่สร้างสิ่งใหม่ขึ้นมาทดแทนสิ่งเก่าแต่คุณต้องสร้างจนมัน ชัดเจนมากกว่าสิ่งเก่าๆอันนั้นนะบางอย่างถ้าคุณแบบเอ้ยสมมุติว่าเกิดจากความเจ็บปวดการสูญเสียใครบางคนที่คุณรักหรือเกิดจากเอาง่ายๆอ่ะ ประสบการณ์ที่คุณเคยอกหักกับคนสำคัญสำคัญคนนั้นแล้วคุณมานั่งฟูมฟายเสียใจ วนเรื่องราวอยู่เป็นแบบหลายเดือนหลายปีแบบเนี้ยตึกนั้นมันจะสูงมากๆแล้วมันก็จะมีคำที่เรามักได้ยินกันบ่อยๆก็คือว่าไปเจอคนใหม่เพื่อไปแทนคนเก่าอันนี้ในมุมของความรักเนาะผมยกตัวอย่างในมุมของความรัก ทีนี้มันก็คือการไปสร้างตึกตึกใหม่ให้มันไปโดดเด่นชัดเจนมากกว่าเดิมนั่นแหละ นะครับถ้าเราทำแบบนี้ได้อะ ตัวของสมองเนี่ยอย่าลืมว่ามันมีแค่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ทีนี้เวลาที่คุณไปให้ความสำคัญกับสิ่งสิ่งใหม่เนี่ย สมมุติของเก่าไอ้สิ่งที่คุณอยากลืมสมองใช้ไปแล้วห้าสิบ และแล้วอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ทำอะไรไม่รู้ในชีวิตของคุณชีวิตประจำวัน ทีนี้พอคุณไปให้ความสำคัญกับสิ่งสิ่งใหม่อ่ะ มันก็จะเริ่มไปใช้ เริ่มไปใช้ทดแทน เริ่มไปทดแทนสิ่งที่ ไม่ได้ถูกใช้งานบ่อยๆ ไอ้ส่วน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่แหละ มันจะถูกเข้าไปแทนที่แทนที่สิ่งเก่าๆที่ไม่ค่อยได้ใช้งาน วิธีการง่ายๆเลยก็คือ ถ้าสมมุติว่าวันนี้คุณอยากจะลืมใครบางคน <laughs> ยังไม่ต้องไปหาคนใหม่นะ คุณอาจจะสร้างกิจกรรม คุณอาจจะออกไป หาเพื่อน ไปสร้าง ชีวิตอีกรูปแบบหนึ่ง ไปสนใจเรียนรู้อะไรบางอย่างนะครับ ทำมันเยอะๆ สร้างตึก ใหม่ๆ สิ่งใหม่ สร้างตึกใหม่เนี่ย ให้มันไปสูงกว่าตึกเก่าที่คุณอยากลืม ตรงนี้ต้องใช้เวลา ทำที่เขาบอกว่า ให้เวลา เป็นตัวช่วย ให้เวลาเป็นตัวตัดสิน ให้เวลาทำให้ชีวิตคุณมันดีขึ้น มันเป็นเรื่องของระยะเวลา สิ่งเนี้ยเราได้ยินมาแต่เราไม่เคยได้เข้าใจมันชัดเจนเห็นไหมครับ ทีนี้กลับมา ถ้าคุณทำตรงนี้ได้มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น คุณอย่าลืมนะว่าสมองเรามันต้องการเอาตัวรอด เพราะฉะนั้น อะไรก็ตามที่มันทำให้พลังงานของคุณเนี่ยเกิดความขี้เกียจ ประหยัดพลังงานของคุณเพื่อที่ให้คุณมีชีวิตอยู่เนี่ย แล้วถ้าคุณไปทำสิ่งสิ่งใหม่เนี่ยมันจะไปลดทอนสิ่งเก่าที่ไม่ได้ใช้ใช่ไหมเพื่อให้คุณอ่ะประหยัดพลังงานในการใช้ชีวิต แต่พอเราทำอย่างนี้ได้นะสิ่งเก่าๆที่คุณอยากจะลืมเนี่ยคุณไม่ต้องไปสนใจนะว่าคุณอยากลืมมันแค่คุณไปเบี่ยงเบนไปสู่ความสนใจใหม่ๆแค่นี้เองสมองก็จะสามารถ ไปจำสิ่งใหม่ๆทดแทนนะครับอันนี้คือการทำงานของ Synapse เลยแต่ว่าถ้าผมอธิบายทางวิทยาศาสตร์คือผมก็ไม่ได้ละเอียดขนาดนั้นแต่แค่ผมเข้าใจหลักการการทำงานเข้าใจสมการมันแบบนี้แหละผมถึงสามารถที่จะ เลือกที่จะลืมหรือจำอะไรบางอย่างได้นะครับทีนี้ในชีวิตประจำวันกลับมาที่ในชีวิตประจำวันของเราละกันสมมุติการเรียนการเรียนรู้ของเราการเรียนรู้ของเราเราเป็นนักศึกษาหรือเราเป็นนักเรียนหรือเราทำธุรกิจอย่างเงี้ย สิ่งที่เราทำมันทุกวันสิ่งที่เราหมกมุ่นมันทุกวันอย่างเงี้ย มันคือการสร้างสิ่งสิ่งใหม่มันคือการสร้างตึกใหม่ของ Synapse เราถึงได้กลายเป็นผู้เชี่ยวชาญในสิ่งนั้นโดยที่บางทีเราก็ไม่รู้ตัวไง อันนี้ไม่จำเป็นจะต้องแบบ เก่งการทำธุรกิจเก่งอะไรบางอย่างนะแต่คุณเชื่อไหมว่าทุกคนน่ะสามารถเก่งในสิ่งสิ่งนั้นที่คุณหมกมุ่นได้ทุกวันด้วยอย่าง ยกตัวอย่างเช่นบางคนเนี่ยเล่นเกมแบบวันหนึ่ง เจ็ดแปด ชั่วโมงเลยไม่รู้จะทำอะไรเลิกงานมาเล่นเกมเปิดเกมเลิกงานเล่นเกมเปิดเกมคุณเชื่อไหมคุณก็เป็นผู้เชี่ยวชาญในการเล่นเกมนะ มันไม่จำเป็นว่าวันนี้คุณจะแบบ ไม่ต้องเป็นนักกีฬาระดับโลกไม่ต้องเป็นนักธุรกิจรวยแบบ หมื่นล้านพันล้านระดับแนวหน้าในประเทศไม่ต้องเป็นแบบ หมอผู้เชี่ยวชาญในสิ่งสิ่งนั้นนะครับ คุณเชื่อไหม คุณเองก็เป็นผู้เชี่ยวชาญในสิ่งที่คุณทำอยู่ทุกวัน อย่างสมมุติว่าคุณเป็นคือเลิกงานมานั่งดู Netflix ทุกวันเลยวันละสามชั่วโมงสี่ชั่วโมง คุณก็เป็นผู้เชี่ยวชาญในด้านการดู Netflix ไง ทีนี้คุณก็ออกไปเจอเพื่อน อุ๊ย เรื่องนี้ฉันดูแล้ว เรื่องนี้สนุกดี เรื่องนี้ เห็นไหม คุณก็เป็นผู้เชี่ยวชาญไปโดยไม่รู้ตัวเหมือนกัน เนี่ยแหละคือการทำสิ่งที่มันทำซ้ำ ทำซ้ำ สร้างตึกใหม่ๆที่คุณอยากจะให้คุณจำและเก่งในเรื่องนั้นๆ ทำบ่อยๆ มันคือการสร้างตึกสูงขึ้นมา ทดแทนสิ่งที่มันไม่จำเป็นนะครับ อันนี้แหละคือการ move on ออกจากสิ่งเก่าๆที่มันไม่ดี คุณรู้สึกว่าคุณอยากออกมาจากมัน คุณอยากลืมมัน เห็นไหมครับ ถ้าคุณเข้าใจสมการนี้ คุณเอาสมการนี้ไปใช้นะ คุณเลือกได้เลยว่าคุณจะให้ความสำคัญกับสิ่งไหนนะครับ แต่สิ่งที่ต้องระวังเลยก็คือว่าสิ่งที่คุณลงเวลาไปเนี่ย มันเกิดประโยชน์กับคุณไหม มันเกิดคุณค่าอะไรกับคุณไหม ตรงนี้เลือกให้ดีนะ บางคนน่ะโศกเศร้าเสียใจ รู้สึกว่าชอบทำอะไรบางอย่างที่มัน เฮ้ย มันรู้สึกดีนะ มันอาจจะดีต่อใจนะ แต่ความจริงมันอาจจะไม่ดี เพราะฉะนั้นจะดีกว่าไหม ถ้าเกิดว่าเราเอาสมองหรือเวลาที่สัดส่วนที่เป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ในความคิดของเราเนี่ย ไปเลือกทำในสิ่งที่เป็นประโยชน์กับตัวเอง กับครอบครัว กับคนรอบข้าง กับอนาคตที่ดี อันเนี้ยผมก็แนะนำให้ทุกคนเป็นแบบนี้เนาะ ถ้าใครดูมาถึงคลิปผมตรงนี้แล้วเนี่ย ผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ย คุณกำลังทำสิ่งที่ดีขึ้นในชีวิตตัวเอง พัฒนาตัวเองที่ดีขึ้น เพราะฉะนั้นผมขอตบมือให้กับคนที่ดูถึงจุดๆนี้เลยนะครับ โอเค อันนี้เป็นเรื่องของสมการ สมการในการใช้ชีวิตทั่วไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรคุณสามารถเอาสมการนี้ไปใช้ได้เลย ทีนี้อีกส่วนหนึ่งที่ผมต้องการพูดวันนี้ คือเราต้องการแก้ไขปัญหาการเทรดนะครับ เทรดเดอร์ส่วนใหญ่จะมีการสร้าง synapse สร้างหน่วยความจำพิเศษตรงนี้แหละ ในช่วงแรกที่เขาแบบทำกำไรได้โดยไม่รู้ตัว ทำกำไรได้ด้วยการแบบถ้าผมยกตัวอย่างการเทรดทองคำหรือตลาด Forex อย่างเงี้ย หรือตลาดคริปโตอย่างเงี้ย ที่เป็นฟิวเจอร์นะครับ ที่เทรดได้ทั้งขาขึ้นและขาลงแบบนี้ มันจะมีอยู่คำหนึ่งที่เรียกว่าการตั้ง เอส แอล เนาะ หลายๆคนถ้าเป็นเทรดเดอร์จะเข้าใจนะครับ ทีนี้เราเคยทำกำไรมาด้วยการที่เราไม่ตั้ง เอส แอล อ่ะ เราเข้าไปผิดทางเราอาจถ้าถูกทางได้กำไรโอเค อันนั้นไม่เป็นไร แต่ถ้าผิดทางแล้วเราไม่ตั้ง เอส แอล แล้วเราปล่อยมันลาก แล้วมันก็กลับมาฟ้า กลับมามีกำไร กลับมาเท่าทุนหรือมีกำไร หรือกลับมาเขียวมีกำไร เราก็ปิด position นั้นทิ้ง อ่า เราเคยทำได้ครั้งหนึ่งแล้วใช่ไหม เราทำครั้งที่สอง ครั้งที่สาม ครั้งที่สี่ อุ๊ย โห win rate ดีนี่ไม่เห็นต้องตั้ง เอส แอล เลยเห็นไหม นั่นแหละ เรากำลังสร้าง synapse บางอย่างให้มันเติบโตขึ้น สร้างตึกใหญ่ๆให้มันเติบโตขึ้น ทีนี้สมองเราก็มัน มันก็จะไปจำแล้วว่าไอ้การทำอย่างเงี้ย เฮ้ย มันเป็นประโยชน์นะ เฮ้ย มันดีนะ ไม่ต้องคิดอะไรมากเข้าไปก่อน เดี๋ยวฟ้าค่อยปิด เดี๋ยวมีกำไรค่อยปิด เห็นไหม แต่คุณเชื่อไหมครับว่าต่อให้คุณ win rate เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าคุณไม่ตั้ง เอส แอล เนี่ย ขอแค่ครั้งเดียวที่กราฟมันไม่กลับมาฟ้าให้คุณอ่ะ คุณก็มีโอกาสที่จะพอร์ตแตกหรือเรียกว่าหมดตัวจากการเทรดได้เลย นะครับ เทรดเดอร์เก่งๆอ่ะจะเข้าใจจุดนี้ดีนะครับไม่มีเทรดเดอร์คนไหนนะที่เก่งแล้วนะ ที่เขาจะไม่มี position ที่ขาดทุนนะครับ ทุกคนจะมีการ cut แล้วรู้ตัวว่าโอเคตรงนี้ต้อง cut นะตรงนี้ต้องยอมปลอดขาดทุนนะไม่งั้นมันจะเสียหายเรื่องทุนนะแบบนี้เห็นไหมครับ ฉะนั้นวิธีการแก้ถ้าคุณเป็นคนที่ไม่ชอบตั้ง เอส แอล และคุณก็เจอสภาวะที่แบบชนะ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็จริงแต่แพ้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อ่ะคุณล้างพอร์ตคุณพอร์ตแตก คุณผ่านแบบนี้มาแล้วคุณรู้สึกว่าฉันจะแก้มันยังไง นะครับ สิ่งที่คุณต้องทำเลยคือคุณต้องไปสร้าง synapse ตัวใหม่ สร้าง synapse แบบใหม่สร้างตึกแบบใหม่ที่แบบว่า ผิดทางนิดเดียว cut ทิ้ง ผิดทางตามแผนถึงจุด cut cut ทิ้งอาจจะเริ่มจาก position เล็กๆก่อน เงินน้อยๆก่อนแต่มันไม่ได้คุณมาคาดหวังในการที่ มันจะมาสร้างกำไรนะแต่วันนี้ผมอยากให้คุณสร้าง สิ่งที่ถูกต้องสร้าง synapse สร้างตึกใหม่ที่มันถูกต้องทดแทนไอ้ตึกแบบเดิมที่มัน มีอันตรายจนถึงขั้นพอร์ตแตกเงี้ย ด้วยการเข้าตามแผนแล้ว cut ตามแผนนะครับถ้าคุณเปิด position ที่มันใหญ่ขึ้นการฝึกจะยาก ฉะนั้นวันนี้ทุกคนต้องโฟกัสเลยว่าเฮ้ยฉันเทรดตรงนี้เพื่อที่ฉันจะฝึกในสิ่งที่ถูกต้องนะ นะครับคุณไม่ต้องไป ลืมหรอกว่าไอ้คุณเคยทำแบบนั้นอ่ะคุณไม่จำเป็นต้องไปลืมมันคุณจำมันไปแต่คุณแค่จะต้องหาสิ่งใหม่มาทดแทนเห็นไหมครับอันนี้คือลักษณะของการที่เราเอาประโยชน์จากการเข้าใจสมการสมองในเรื่องของการลืมเข้ามาใช้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นประโยชน์เนาะอ่ะผมยกอีกตัวอย่างหนึ่งแล้วกันนะครับอย่างเช่น คุณไม่มีแบบแผนอะ คุณไม่มีแบบแผนและคุณก็เข้าตามอารมณ์เข้าตามอารมณ์เข้าตามอารมณ์ แล้วพอเวลากราฟวิ่งแรงๆถ้าเวลากราฟขึ้นเราจะเรียกว่าอาการ FOMO อาการ FOMO เนี่ย หรือที่เรียกว่า fear of missing out หรืออาการกลัวการตกรถเนี่ยผมทำคลิปไว้แล้วนะครับอันนี้ไปดูได้ในช่องเนาะ อาการกลัวการตกรถเนี่ยก็จะมีเหตุผลมาอีกหลายปัจจัยเลยแต่มันคือนิสัยนิสัยหนึ่งที่มันเป็นอันตรายในระยะยาวของเทรดเดอร์เนาะถ้าใครที่อยากแก้ตัวเนี้ย แนะนำง่ายๆนะครับ คุณก็แค่สร้างสร้างสิ่งใหม่ขึ้นมาทดแทนมันว่า เฮ้ยกราฟไปแล้วนะปึ้ง แต่สิ่งใหม่ที่คุณสร้างขึ้นมาทดแทนว่าเอ้ยฉันจะต้องรีบกดกลัวตกรถหรือเข้าก่อนยังไม่ถึงจุดเข้าเงี้ยคุณจะต้องบอกกับตัวเองว่า ฉันจะเข้าตามแผนฉันจะรอแผนฉันจะเข้าตามแผนฉันจะรอแผนยังไม่ถึงจุดเข้าฉันจะไม่เข้าฉันจะรอแผนฉันจะรอแผนฉันจะรอแผน เห็นไหมท่องบ่อยๆทำบ่อยๆท่องบ่อยๆทำบ่อยๆจนไอ้ตึกที่ว่าฉันจะรอแผนเนี่ย มันโตขึ้นมามากกว่าฉันกลัวตกรถ เมื่อไหร่ก็ตามที่มันเริ่มโตขึ้นมาเนี่ยสมองคุณจะเริ่มจำสิ่งนี้ได้ดีกว่า จำสิ่งนี้ได้ดีกว่าแต่มันต้องระหว่างบอกตัวเองแล้วเนี่ยต้องกดตามด้วยนะต้องกดตามแผนต้องฝึกที่จะกดตาม เฮ้ยตรงนี้ไม่ได้นะฝึกไม่ได้นะ ต้องตามตามแผนต้องกดตามแผนต้องมีวินัยตามแผนนะต้องกดด้วยต้องลงมือทำด้วยไม่ใช่แค่คิดอย่างเดียวนะครับพอเราลงมือทำบ่อยๆลงมือทำบ่อยๆตึกมันก็จะค่อยสูงขึ้นต้องไปทดแทนอาการโฟโม่เก่าๆของคุณ สมการนี้ผมได้นำเอามาใช้ในการเทรดหลายๆอย่างเลยในการแก้ปัญหาเพราะผมเองก็เป็นคนที่แบบแสวงหาความสำเร็จในการเทรดเนาะ เพราะเรารู้แล้วว่าเฮ้ยเราตั้งเป้าแล้วว่าเราจะเป็นเทรดเดอร์ไปตลอดชีวิตมันเป็นอาชีพที่คุณหาเงินจากที่ไหนก็ได้ไม่มีเพดานรายได้จำกัดมีรายได้มากตามทักษะความสามารถของคุณ ฉะนั้น พอผมเข้าใจจุดเนี้ยสมการเนี้ย ของสมองแบบเนี้ยผมก็เริ่มแล้วอ๋ออันนี้มีปัญหานะ จำอ่ะจำ ก็จำไปอ่ะว่ามันมีปัญหาทำแบบนี้แล้วมันมีปัญหาแต่ต้องสร้างนิสัยใหม่ๆขึ้นมาต้องสร้าง synapse หลอกสมอง จะใช้คำว่าหลอกสมองก็ได้แต่จริงๆแล้วมันก็คือการสร้างสิ่งใหม่เข้ามาทดแทนสิ่งเก่าแค่นั้นเองให้มันชัดขึ้นชัดขึ้นเพราะอะไรที่คุณไม่ค่อยได้ทำอ่ะ อะไรที่คุณไม่ค่อยได้ทำอ่ะมันก็จะเล็กลงเล็กลงเล็กลงเป็นเหมือนตึกทั่วๆไปในสมองของเราใน synapse ที่เราไม่ได้ไปให้ความสนใจพอเราไม่ไปสนใจมันเราก็จะลืมสิ่งสิ่งนั้นไปและสิ่งที่ไม่มีประโยชน์เนี่ยพอเราค่อยๆลืมไปลืมไปเนี่ยอันเนี้ยก็เป็นเรื่องดีกับชีวิตเห็นไหมครับอันนี้คือสมการที่คุณจะสามารถนำไปใช้ได้ใน เรื่องของการเทรดและในเรื่องของการใช้ชีวิตประจำวันด้วยนะครับอันนี้ผมก็ฝากไว้เนาะแล้วสำหรับใครที่มีปัญหาใครที่มีปัญหาดูคลิปนี้แล้วคุณได้ประโยชน์เนี่ย คุณสามารถไปดูเพิ่มเติมได้นะไปดูเพิ่มเติมถ้าคุณแบบรู้สึกว่าการศึกษาสมองใน การศึกษาวิทยาศาสตร์ neuroscience เนี่ยเป็นประโยชน์ด้านจิตวิทยาด้านชีวิตของคุณอันนี้คุณไปหาข้อมูลเลยแล้วก็ผมฝากไว้ด้วยว่าถ้าคุณได้ประโยชน์อะไรมาคุณอาจจะมาแบ่งปันในคอมเมนต์ในใต้คลิปนี้ให้กับเพื่อนๆก็ได้นะครับว่าจะไปศึกษาอะไรดีไปเพิ่มอะไรดีแล้วคุณได้ตรงไหนมาใช้ประโยชน์อันนี้ก็ จะเป็นประโยชน์กับทุกคนผมก็ขอบคุณมาแทนทุกคนที่นี้ด้วยทีนี้ถ้าใครที่อยากรู้เรื่องราวหรืออยาก ได้รับข้อมูลดีๆหรืออยากให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับ เรื่องของการเทรดจิตวิทยาเรื่องสมองเรื่องอะไรก็ตามที่คุณกำลังมีปัญหาอยู่เนี่ยคุณสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยแล้วก็ผมฝากไว้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์และกดติดตามให้ผมด้วยผมจะทำนำเสนอสิ่งดีๆแบบนี้ที่เป็นประโยชน์ให้กับคุณ ต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ